สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ วันนี้ไพ่มีเรื่องอะไรอยากจะบอกเราไหมคะ The Star นะคะ เป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าคะ Hanged Man เป็นคนมีออร่า Strength ต้องปิด The Star ไว้ก่อน โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มีองค์ความรู้เยอะแยะมากมาย แต่คุณไม่ค่อยเปิดเผย ใครที่เขาดูคุณไม่ออกเนี่ย ส่วนมากจะดูคุณไม่ค่อยออก เพราะว่าคุณไม่ค่อยเปิดเผยให้คนได้รู้เท่าไหร่ คุณเขาเรียกอะไรอะคุณไม่ค่อยอวดรู้เนาะ คุณทั้งๆที่คุณอะมีองค์ความรู้เยอะแยะมากมาย เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ แต่คุณทำบางทีก็ทำเป็นเหมือนแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ ถ้าใครไม่มาขอความเห็นไม่มาขอคำปรึกษา คุณก็ไม่พูดอะไร ไม่ยุ่งไม่อะไร แต่ถ้าใครที่เขาพอมีอะไรนะรายละเอียดความสังเกต รู้จักสังเกตคนบุคคล เขาจะรู้ว่า จริง ๆ แล้วอ่ะคุณน่ะ ไปปรึกษาดูสิ ถามอะไรคุณรู้หมดเลย คุณถามอะไรคุณรู้สึกว่าคุณจะรู้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้นะ รู้ทุกเรื่องเลย แถมยังให้คำแนะนำที่ดีด้วย มีคำแนะนำดีๆ ให้ด้วย ผู้ฉลาดรอบรู้นะคะ แล้วมาที่ภายนอกของคุณน่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ The Star เนี่ย คุณดูดีดูมีเสน่ห์มีออร่า หรือว่าคุณก็เป็นคนที่คุณอาจจะมีชื่อเสียงในด้านใดด้านหนึ่งอะทางด้านโซเชียลก็ได้ หรือว่าถ้าไม่ทางด้านโซเชียลคุณก็บุคคลที่เคยรู้จักคุณอะก็จะพูดปากต่อปากอะว่าในชื่อเสียงของคุณ ว่าคุณคุณทั้งสวยทั้งดูดีนะ มีออร่าอะไรอย่างเงี้ย บางคนรู้ด้วยว่าคุณน่ะฉลาดเก่งมีเสน่ห์แถมยังถ้าใครมาบางคนอยากจะทดสอบ เขาเรียกอะไรนะ มาทดสอบองค์ความรู้ของคุณน่ะ มา test ระบบคุณน่ะมา test ระบบอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าคุณนี่แหละตัวจริง คุณมีทั้ง infinity แล้วคุณสามารถที่จะเอาคนที่แบบว่า เขาคิดว่าเขาเก่งนะ คนที่เข้ามาเนี่ย คนที่เข้ามา test คุณเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเขาเก่งเขาอย่างถ้าเป็นตามหน้าไพ่นะเขาเป็นสิงโตเป็นเจ้าป่านะแต่ผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนอย่างคุณ มีความฉลาดมีไหวพริบอย่างคุณเนี่ย สามารถที่จะเอาเขาอยู่อ่ะคือแบบ บางคนอะอย่างในชีวิตประจำวันอะที่เขามองคนแค่ภายนอกเนาะเขาอาจจะคิดว่าเออคุณไม่ไปสีภาษาอะไรหรอก คุณก็อาจจะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เรียบง่ายที่ไม่ได้อวด ความรู้อะไร แล้วก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่คุณจะที่ว่าไอ้เรื่องหน้าตาดีเรื่องมีออร่านะเขาไม่เถียง แต่เขาก็คิดว่าคุณก็ทั่วไป แต่จริงๆแล้วที่ไหนได้คุณทั้งเก่งฉลาดมีองค์ความรู้ มีเสน่ห์แล้วก็ยังมีความเปล่งประกาย ทั้งออร่ามันมาจากภายในความมั่นใจของคุณที่คุณมี เห็นคุณเฉยๆ ถ้าบางคนไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะคะ ว่าคุณน่ะ เป็นยังไง เป็นคนยังไง ไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าแต่งตัวสวยไปวันๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่คุณค่ะ อันนั้นมันเป็นผลพลอยได้ คือ energy ข้างในคุณน่ะ เยอะมาก มีความมุ่งมั่น คุณทำอะไรทีคุณมุ่งมั่น คุณมีความเก่งความฉลาดอยู่ในนั้น แล้วก็รู้จักใช้ความเป็นผู้หญิง ความเป็นผู้ชายของคุณที่คุณสามารถที่จะใช้จิตวิทยาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะเอาอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากๆที่ผู้คนคิดว่า โอ้มันยากอะ The World โอ้โห คุณ The World ก็มา คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศหรือเปล่าคะไพ่ครอบครัวก็มาอีกแล้ว10ถ้วยมีแต่ความสุข หรือว่าได้ดิวกับคนต่างชาติต่างภาษา ดิวกับคนทางไกลทำงานกับคนต่างชาติ ดิวงานกับคนต่างประเทศ หรือว่าคู่ของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติ คุณมีความรู้รอบคุณรอบรู้มากเลยนะคะ The World เนี่ยคือความรู้คุณก็กว้างไกลมาก ถ้าคุณมีครอบครัวคุณก็เป็นครอบครัวที่มีความสุข คนของคุณเนี่ยเขาจะรักคุณมาก แล้วก็เขาเห็นคุณเป็นครอบครัว อยู่กับคุณแล้วมีความสุข อยู่กับคุณแล้วเหมือนครอบครัว สองเหรียญ High Priestess แปดเหรียญ แปดไม้ คุณกับคนของคุณน่าจะอยู่ไกลกันเนาะ แต่เร็วๆนี้คุณน่าอาจจะได้ข่าวเขานะคะ เขาทำงานอยู่ที่ไกลๆเหรอคะ ทำงานหนักอยู่นะ ขยันขันแข็ง เขาเป็นคนขยันมากเลยนะ ขยันทำงาน ขยันทำมาหากิน เขาอาจจะได้กลับมานะคะ กลับมาหาคุณ คุณไม่ค่อยเปิดเผยตัวหรอกนะ คุณมีความรู้ทั้งทางโลกทางธรรมทางจิตวิญญาณ ฉลาดแต่ไม่อวดรู้นะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์อีก สองดาบ เป็นไปได้ไหมที่บางท่านนะคะ คู่ของคุณอาจจะมีความรับผิดชอบที่เยอะ แล้วเนี่ยการงานเขาเยอะมากเลย แล้วสองดาบนี่คือแบบว่าเขามีความกังวลใจในเรื่องคุณ แล้วก็เรื่องงานที่เขายังไม่เสร็จ มันมีความกังวลใจ อยากจะทำงานให้มันเสร็จๆอะอยากจะมา อยากวนกลับมาหา เครียดกังวลใจ หาทางออกเนี่ย เครียดจริงๆด้วย เขางานหนักไง ทำงานเยอะงานหนักอ๋อเดี๋ยวก็มาค่ะ เดี๋ยวเขาเคลียร์อะไรเสร็จเขาก็มา นะ กำลังเตรียมตัวจะมาแล้วค่ะ อันนี้เก้าไม้ งานหนัก งานเหนื่อย เครียด งานเยอะ อยากมาหา เนี่ย อยากมา แต่ตอนนี้เดี๋ยวเร็วนี้คุณจะได้ข่าวเขานะคะ อาจจะส่งข่าวมาบอกคุณว่า เดี๋ยวเขาเตรียมตัวจะกลับมาหาคุณ มาพร้อมถ้วยของเขา ที่ความรู้สึกดีๆ ที่เขาพร้อมที่จะนำมาให้คุณนะ คุณอ่ะ <laughs> The World เนี่ย เป็นทั้งครอบครัว เป็นทั้งโลกทั้งใบของเขา มันอาจจะเวอร์เนาะ แต่คือว่า สิ่งที่เขาคิดกับคุณอะความคิดที่เขามีต่อคุณเนี่ย คือมันมากมายอะความที่เขาเห็นคุณเป็นครอบครัวนี่คือมันมีความรักที่มากมายอยู่ในนั้น แล้วก็ทั้งโลกของเขาเนี่ยเหมือนมีแต่คุณเลยอะก็คุณคือ The Star เนาะจะสรุปยังไงคะ The Sun ค่ะ โอ้โห จบแล้ว โอเค สรุป The Sun ก็คือ ทุกอย่างจะสำเร็จสมหวังนะคะ เขากลับมาก็คงได้กลับมาแล้วก็ได้สำเร็จสมหวังได้เป็นครอบครัวได้ตกลงปรงใจกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข happy ending มากเลยนะคะ แต่ในเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ข่าวเขาก่อนนะ หรือว่าบางคนก็ได้ข่าวแล้ว แล้วก็เตรียมตัวกำลังจะมานะ ก็ขอให้คุณได้รับพรรับสิ่งที่ดีๆ รับความโชคดีนี้ไปนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ ดีใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ